เด็กจิ๋ว
จะทำอันนี้
อุ้ยโอ้แอเรียลเนี่ยสวยนะแอเรียลเนี่ยสวยจริงลูก
ไหนบอกแม่ ไหนบอกแม่ว่าจะทำกระเป๋าไงเอาแอเรียลเหรอ
เอาตัวเอง
ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
แอเรียลมันยากไปปะว่าพวกมิกกี้เมาส์ง่ายไหมลูก
เราจะเอาทำตัวไหนดี
เดินไม่ถูกเหรอคะ
โดเรมอนเหรอ
เดี๋ยวทำเถอะ
มินเนี่ยนไหมล่ะมินเนี่ยน
ไม่
แต่ปะว่าแอเรียลสวยนะ
หรือทำอย่างอื่นดี
เนี่ยเนาะ
หรือทำอย่างอื่น
อันนี้ไหม เนี่ยสวยไหมลูก เจ๊จงเลือกทำอะไรคะ
เอลซ่า
เจ้าหญิงเอลซ่าเรามาระบายสีเนื้อกันก่อนนะคะ
เป่า
ถ้าพื้นที่เล็กๆ พี่แนะนำให้เป็นพู่กันเล็กนะคะ นี่ค่ะ ถึงไหมคะพี่ พอดีเป๊ะเลย เก่งมากนะคะ สวัสดีค่ะ